สร้างคน เพื่อสร้างชาติ
องค์ความรู้เหล่านี้ อยู่ในตัวตนของผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวิชาชีพเฉพาะแล้ว แล้วชาวบ้านที่เขาพาญาติกลับไปบ้านเขาจะดูแลกันอย่างไร การทำงานเพื่อศึกษาวิจัยและพัฒนาชุมชนเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์ณัฐีบอกว่า ต้องใช้เครือข่ายทางวิชาการและวิชาชีพสูงมาก เราเป็น กระบวนการวิจัยแบบ participatory action research ก็คือการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม และก็สิ่งหนึ่งที่เราสร้างพื้นที่หรือห้องเรียนไว้ให้กับนักวิชาการก็คือความ วิถีของการสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุที่เป็นวิสาหกิจชุมชนเดิม ที่แม่มอกตั้งแต่ 60 61 62 พอกระบวนการวิจัยให้ ของทางวชได้ให้การสนับสนุนไปเนี่ย เรามีหน่วยงานร่วมวิจัยทั้งหมด 22 สถาบันครับ หนึ่งในนั้นที่ได้รับบทเรียนสำคัญที่เป็น story ที่ทำให้ผมน้ำตาคลอก็คือ โรงพยาบาลมะเร็งลำปางครับ การดูแลผู้ป่วยระยะท้ายและคีโมบำบัดเป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเท่านั้น ผมเอานักบริบาลที่เป็นชาวบ้านจ๋าเลย ไปขอฝึกงานครับฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ชาวบ้านไม่ได้เรียนเฉพาะในห้องที่ศาลาวัด จริง ๆ มันมีภาพอยู่ เราเรียนที่ศาลาวัดใช้ผ้าเหลืองบังแดด เพราะว่าเราใช้เงินผ้าป่าทั้งหมดในการสร้างวิชาชีพตอนแรก เราขอชาวบ้านไปฝึกประสบการณ์ให้เขารู้ ตอนแรกผู้อำนวยการปฏิเสธครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้มีหลักสูตรสำหรับสอนชาวบ้านเลยขนาดนักศึกษาพยาบาลยังไม่ค่อยให้ได้จับเคสเลย ผมก็พูดกับท่านผู้อำนวยการคำหนึ่งว่า ถ้าองค์ความรู้เหล่านี้ อยู่ในตัวตนของผู้เชี่ยวชาญ หรือว่านักวิชาชีพเฉพาะแล้ว แล้วชาวบ้านที่เขาพาญาติกลับไปบ้านเขาจะดูแลกันอย่างไร ก็เลยขอให้ท่านได้ทำหลักสูตร สอนชาวบ้านในการดูแลญาติที่เป็นผู้ป่วยคีโมบำบัดและผู้ป่วยระยะท้ายด้านมะเร็ง เป็นคุณูปการเป็นบทเรียนร่วมกันว่าเฮ้ย ท่านก็น้ำตาคลอเหมือนผมเหมือนกันว่า ผมลืมคิดไปเลยครับอาจารย์ดม หลังจากนั้นมาเราก็มีหน่วย มีสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้กับชาวบ้านที่เป็น สถานพยาบาลเฉพาะด้านก็คือโรงพยาบาลมะเร็งลำปาง อันที่สองคือศูนย์พมลำปางครับ เราก็จะให้ชาวบ้านเห็นผู้ป่วยเชิง และก็โรงพยาบาลไม่ support ถุงมือ เราต้องเอาเงินผ้าป่าซื้อถุงมือเป็นกล่องใส่ย่ามให้เด็กของเราไป อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เขาได้คือดูแลเชิงธุรกิจเนี่ยเขาเอาอกเอาใจผู้รับบริการยังไง ชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนความเป็นวิถีผลิตเป็นวิถีผู้ให้บริการแบบ entrepreneurial skill ละ สุดท้ายคือเทคโนโลยีการดูแลผู้สูงอายุสมัยใหม่ครับ โรงพยาบาลเวชชาลักษณ์ลำปาง เป็นสถาบันที่ดูแลเรื่องของ rehab โดยตรงเลย ภายใต้เทคโนโลยีเราโชคดีมากครับ ท่านอนุเคราะห์ให้เราเป็นสถานที่ฝึกงาน และเป็นเครือข่ายความร่วมมือภายใต้ MOU เราด้วย อันนี้คือความงดงามอย่างหนึ่ง อันที่สามต่อมาคือกลุ่ม กลุ่ม สำนักงานสาธารณสุขทั้งหลายโรงพยาบาลชุมชนสำนักงานสาธารณสุขลำปางก็เป็นหนึ่งใน เครือข่ายความร่วมมือรู้ผ่านกับการปฏิบัติงานซึ่งมีมุมมองของคนนอกที่เป็นที่ปรึกษางานวิจัยที่ผมกล่าวถึงเป็นเลิศทางวิชาการกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ท่านศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงโฉมศรีและโคสิตชัยวัฒน์ท่านมองในเชิงของการสังเคราะห์ได้ดีมากผลิตคำใหญ่ๆให้เราได้คิดถึงอันนี้คือจุดแข็งเลยครับอันที่สองคือการมองเชิงระบบของ ท่านผู้อำนวยการแผนงานวิจัยก็คือท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิง จิรพรเหล่าธรรมทัศน์ท่านมองเชิงระบบและเป็นต้นคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกท่านก็จะเห็นทางและก็คอยให้คำปรึกษาเรา ท่านที่สามก็คือผู้มีประสบการณ์สูงมาก ท่านอาจารย์บรรจงวรรณสุริยะครับท่านยังอยู่ในออนไลน์กับเราอยู่เลยนะครับเราก็มีมุมมองของคนนอกที่รักบ้านรักเมืองเหมือนกันที่ผมเรียกว่าระบบประชาสังคมแบบไทยๆครับอ่อนน้อมถ่อมตนมีการเรียนรู้และก็สร้าง synergy ไม่ใช่สร้างแค่ collaboration นะครับก็ทำให้งานนี้ออกมาดูดีอาจารย์ครับ เราจะสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุที่มันมีความสมดุล ถ้าพูดภาษาเศรษฐศาสตร์ก็คือดุลยภาพทางด้านอุปสงค์และอุปทานของระบบบริการสุขภาพได้อย่างไรภายใต้การสนับสนุนของวช.สร้างนักบริบาลปีเดียว100กว่าคนครับ เท่ากับรัฐผลิต50ปีครับนี่คือสิ่งหนึ่งของความพร้อมที่จะรองรับสังคมผู้สูงวัยนอกจากเราสร้างความเป็นนักบริการ ผู้ดูแลผู้สูงอายุที่เป็นชาวบ้านออกมาเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นการบริการ ในเชิงชุมชนดูแลชุมชนด้วยดูแลตัวเองด้วยเนี่ยเรามีนี้ครับ หลักสูตรผู้สูงอายุนักบริบาล แต่แผนงานวิจัยเราภายใต้ดำริของท่านผู้อำนวยการแผนงานวิจัยท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรคือทำยังไงให้ผู้สูงอายุโดยใช้ โอกาสจุดแข็งของโรงเรียนผู้สูงอายุสร้างผู้สูงอายุนักบริบาล เราทำแล้วเสร็จแล้วที่จังหวัดน่านครับ เป็นผู้สูงอายุนักบริบาลแห่งแรกของประเทศ โดยการนำผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านคนเดิมนะครับ แล้วก็ผอ.รดาเพชรขันซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานพยาบาลที่ผมทำงานร่วมกันอยู่ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ท่านพระอาจารย์ชยานันทมุนีนะครับท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุแช่แห้งท่านช่วยกันมากครับ แนวคิดเดียวกันเลยทำธนาคารความดี ออกให้ไอ Aging Society เนี่ยกลุ่มติดสังคมเนี่ยมาติดดาบความรู้เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่มีทฤษฎีรองรับชัดเจนให้เขา checklist องค์ความรู้จากหลักสูตร 410 ชั่วโมงและมา sit in กับนักบริบาล ทุกคนก็จะมีทักษะในการดูแลเพื่อนที่แตกต่างกันตามที่ตัวเองไปพบภายใต้บริบทของสังคมดูแลผู้สูงอายุด้วยกันเองเกิด peer assist ชัดเจนครับตอนนี้เรากำลังสร้างธนาคารความดีและกำลังจะขยายไป อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วในระบบบริการ ต่อมาคือเทคโนโลยีสนับสนุนการดูแลครับ ผลผลิตงานวิจัยเรามี 2 ชิ้น ชิ้นแรกคือระบบการเรียนรู้ e-learning แบบไฮบริดครับ มีทั้งออนไลน์และ onsite และออนไลน์ คนที่เรียนรู้เกี่ยวกับหลักสูตรนักบริบาลผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเรียนในห้อง ทุกวัน มีทั้งทฤษฎีก็เรียนออนไลน์ ถ้ามีปฏิบัติก็เอาใช้ครูพี่เลี้ยงใช้เทรนเนอร์ในพื้นที่ เราก็มี train the trainer เหมือนกัน เพื่อให้ดูมีนักวิชาชีพที่ได้มาตรฐานตามสบสทุกอย่าง เทคโนโลยีการบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนด้านบริบาลผู้สูงอายุโดยเฉพาะครับ เป็นการผลิตภายใต้ผลผลิตงานวิจัยเราร่วมกับกินอยู่ดีของมหาวิทยาลัยม.บุรพา กำลังจะออกมาครับ ดีตรงไหนครับ ตั้งแต่ผู้รับบริการ regis เข้าไป ตั้งแต่การจ่ายงานของ CM มี Care Plan มีรายงาน มีค่าแรง มีการวิเคราะห์ ค่าแรงหมดเลย แล้วก็ feedback กลับไปให้ผู้รับบริการด้วย ขณะเดียวกันมี Personal Health Linkage System คือเอาข้อมูลสุขภาพผู้สูงอายุที่ผ่านการดูแลของ CG ของเราเนี่ยนักบริการของเราเชื่อมต่อกับระบบบริการสุขภาพในพื้นที่ในการส่งต่อได้เลย อันนี้คือแพลตฟอร์มอีกอันหนึ่งที่เราจะทำเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะดำเนินการขยาย สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นเป็น ecosystem ที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ผลกระทบ และก็ ชัดเจนต่อไป ฐานเรื่องของการชุมชนเนี่ยมีความสำคัญ เราพบว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงในพื้นที่ที่ คล้ายๆแม่มอกเดิมก่อนอาจารย์ครับ จะกลับมาที่คำถามละ เราขยายต่อที่เมืองน่านครับ น่านนำ classic model ของแม่มอกไปดำเนินการเสร็จแล้วครับ มอบใบประกาศเรียบร้อยแล้วครับ วันที่ 27 ที่ผ่านมา 27 เดือนก่อน นักบริบาลเขาชื่อว่านักบริบาลน่านกระซิบรัก
ช่วยถมหลุมความเหลื่อมล้ำ
ค่ะนี่กลับมาใน session รอบที่2ของท่านอาจารย์อุดมนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์อุดมก็ได้เล่าเรื่องซึ่งเกิดขึ้นมาอย่างมากมายในการดำเนินงานของอาจารย์ทั้งในพื้นที่ที่ลำปางขยับไปที่จังหวัดน่าน ในตอนท้ายเนี่ยฝากอาจารย์สรุปนิดหนึ่งนะคะว่า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นโดยตรงนะคะของโครงการของอาจารย์แล้วก็ในเรื่องของ ทิศทางที่จะไปต่อในโดยเฉพาะในพื้นที่ EEC เนี่ยมันจะตอบโจทย์เรื่องสังคมสูงวัยของประเทศไทยรวมทั้งการมีผู้ดูแลมืออาชีพที่เป็นเด็กที่อาจจะเป็นเด็กด้วยและเป็นผู้สูงอายุซึ่งอันนี้น่าสนใจมากคือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังมีพลังไปทำหน้าที่ดูแลกลุ่มผู้สูงอายุด้วยกันซึ่งเรียนเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆเพราะว่าผู้สูงอายุเขาเข้าอกเข้าใจกัน เขาเข้าใจมิติของความเป็นผู้สูงวัยที่เริ่มมีข้อจำกัดมีความเสื่อมใน ร่างกายด้านจิตใจ น่าจะเป็นจุดแข็งของโครงการนี้ที่อาจจะไม่ได้ดึงคนวัยทำงานหรือเด็ก หรือคนที่ขาดโอกาส แต่ว่าให้โอกาสกับผู้สูงอายุขึ้นมาเป็นผู้ดูแลนะคะ จริงๆมันเคยมีโครงการแบบนี้ในสมาคมสภาผู้สูงอายุ แห่งประเทศไทย แต่ว่าไม่ได้ไปดูแลตลอดเวลา เขาเรียกว่าโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ แต่ว่าบัดเนี้ย สภาผู้สูงอายุก็ไม่ได้ทำโครงการนี้ต่อ แต่ว่ามีพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ที่พยายามให้โอกาสกับคนที่ยังไม่สูงวัย หรือกลุ่ม Pre-Senior หรือ Senior ต้น ๆ เนี่ยที่ยังแข็งแรงยัง มีพลังในการที่อยากจะมาดูแลผู้สูงอายุด้วยกัน และที่สำคัญคือมีรายได้ตอบกลับมา เพราะว่างานหนัก ๆ แบบนี้คงไม่มีอะไรที่จะทำมาโดยไม่มีค่าตอบแทนนะคะฝากอาจารย์ให้ความกระจ่างอีกนิดหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขออภัยที่ใช้พื้นที่เวลานี้มากกว่าพี่ๆอาจารย์ทั้งสามท่านเพิ่นมีคำถามก็เลยถือโอกาสอธิบาย จริงๆ เรื่องที่ผมคุย section นี้ตอบไปเมื่อกี้หมดแล้วครับอาจารย์ ตอนนี้ผมขออนุญาตเอาบทเรียนที่ผมทำ ทีมงานวิจัย แผนงานวิจัยการพัฒนาระบบการพัฒนาชุมชนต้นแบบสู่วิสาหกิจชุมชนด้านบริบาลผู้สูงอายุเนี่ย20 กว่าองค์กรเนี่ย มาเล่าต่อให้ท่านฟังว่าเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับ การทำระบบ สร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุโดยภาคประชาสังคมเนี่ยนะครับ บทเรียนที่เราได้ชัดเจนก็คือความเป็นประชาสังคม ผมได้บทเรียนอย่างหนึ่งคือความเป็นประชาสังคมแบบไทยๆเนี่ยตอบโจทย์ท้าทายของประเทศได้ทุกเรื่องครับ ที่ผมพูดแบบนี้ก็คือความเป็นประชาสังคมแบบไทยๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้คนมาก อย่างแม่มอกเนี่ยภาคประชาสังคมเกิดจากครูเกษียณ 2-3 ท่าน เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เคาะ ศีรษะพวกเราเล่น สอนเรามาตั้งแต่เด็ก ท่านเป็นคนเหมือนโซ่ข้อกลางที่รวมคนที่รักบ้านรักเมืองของตัวเอง ภาคภูมิใจบ้านเมืองของตัวเอง และมีความพร้อมบ้าง มีพลังในตัวตนบ้าง เข้ามาสร้างบ้านแปลงเมืองของตัวเอง นั่นหมายความว่าคนไม่จำเป็นต้องมากครับ คนน้อยๆแต่มีใจ ประชาสังคมแม่มอกมีไม่ถึง10คนนะครับ ที่ทำเรื่องนี้ออกมาเนี่ยนะครับ แต่เราก็เป็นคนใน ที่ ถึงแม้จะไม่เก่งครับ ไม่พร้อม แต่ขอให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ นี่คือ characteristic คือหรือว่าคุณลักษณะของภาคประชาสังคมแบบไทยๆข้อที่2คือ ข้อแรกไม่จำเป็นต้องมากแต่ขอมีใจ ข้อที่2ก็คือต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนของภาคประชาสังคมแบบไทยๆที่นำสมัยเนี่ย จะทำให้เกิดพลังเดิมเนี่ยน่าจะเป็น collaborate ก่อน คือการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือจากผู้ทรงทั้งหลายที่ผมเอ่ยนามเมื่อกี้นะครับ หน่วยงานทุกท่านเนี่ยผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ผู้มีความรู้ของบ้านเมืองหลายท่านอยากจะช่วยบ้านเมืองอยู่แล้ว มีความรู้มีประสบการณ์อยู่แล้วอยากจะพัฒนาบ้านเมืองอยู่แล้วซึ่งเป็นประเทศชาติทั้งหมดท่านก็จะมีโอกาสเข้ามานะครับมาช่วยเราเองนะครับงานของภาคประชาสังคมไทยก็จะไปได้นะครับสุดท้ายนี่ก็คืออย่า ข้อบทเรียนที่ได้ที่สุดก็คืออย่าจริงจังกับมันครับ สำคัญนะถ้าเราจริงจังเกินไปเนี่ยเราเครียดครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าวิสาหกิจชุมชนแม่มอกหลั่นล้า Economy จริงๆเข้าไปดูได้นะครับเว็บไซต์แม่มอกหลั่นล้า Economy มีเพลงด้วย เป็นสาวชาวบ้านสองคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแม่มอกหลั่นล้า Economy นะครับแล้วก็เป็นมีมาร์ชประจำปลุกใจชาวบ้านที่ลุกขึ้นมาอาจหาญใส่ชุดเหมือนพยาบาลนะครับ น้ำตาเล็ดเลยได้เรียนภาษาอังกฤษคำแรกวิ่งมาหาครูพี่เลี้ยงที่ไปนิเทศงานอาจารย์อาจารย์ หนูได้คำภาษาอังกฤษคำแรกในชีวิตเลยอะไร admit เงี้ยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นความงดงามที่เป็นเรื่องเล่าครับทุกคนออกมาหลายคนเป็นอีสานอพยพหลายชีวิตเป็นแม่ค้าพุ่มพวงครับรถพุ่มพวงไม่เคยคิดว่าชีวิตหนึ่งจะมาอยู่ในภาคบริการรู้ไหมครับเขาได้ใส่เสื้อเนี่ยชุดนักบริบาลเนี่ยเขามีความสุขที่สุดในโลกเลย บางคนพยายามที่จะเรียนครับแต่สติปัญญาชาวบ้านได้แค่นั้นก็เป็นที่มาของสาวลายสักผมมีเดี๋ยวผมจะมีหนังสือเรื่องเล่านะครับในพื้นที่สาวลายสักนี่ก็คือเขาเรียนยังไงก็จำไม่ได้เขาก็เขียนคำตอบใส่แขนนะครับแล้วดันไปนั่งหน้าปุ๊บก็ถึงเวลาสอบปุ๊บครูสอบเอาจริงรู้ว่าคนนี้ลอกข้อสอบจากแขนเขาร้องไห้เลยบอกถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้ เขาคงสอบไม่ผ่าน เขาเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แต่เขามีน้ำใจสูงมาก ทุกเช้าเขาจะนึ่งข้าวจากไหมาใส่ถุงเยอะๆเพราะว่า concept ผมก็คือ concept ของเราคือให้ห่อข้าวไปให้เพื่อนนึกเสียว่ายังมีเพื่อนอีกหนึ่งคนไม่มีข้าวทานกลางวันเราห่อข้าวไปทานกันเองนะฮะเขานึ่งข้าวมาเป็นไหเลยครับเพื่อแลกกับการขอให้ได้เรียนกับเพื่อน นี่คือความงดงามที่เกิดขึ้นในชุมชนที่เราจะไปช่วยกันสร้างครับเพราะฉะนั้นมันคือบุญนะครับหลายคนมีคุณภาพชีวิตที่แย่มากๆก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับโอกาส มีลูก4 คนเป็นสาวกลางคืนจากพัทยาใช้ร่างกายหมดแล้ว มองทางไหนก็ไม่สวยแล้วกลับไปบ้านนอกพร้อมกับลูกอีก4 คนไม่รู้ว่าพ่อชื่ออะไร เขย่าไฮโลเลี้ยงลูกมาทั้งชีวิต สูบบุหรี่มวนยาใส่ผ้าสิ้นเราขัดเขาออกมาเป็นนักบริบาล ตอนนี้ชีวิตเขาดีขึ้นมากแล้วก็เพิ่งสักคิ้วตัวเองเพิ่งมีตังสักคิ้วตอนอายุ40 ปลายๆ แล้วก็ได้ทำตา2 ชั้นทีละข้าง จากค่าตอบแทนนักบริบาลนี่คือความงดงามทางด้านมิติทางสังคมที่เราสัมผัสได้ สิ่งเหล่านี้ครับภาคประชาสังคมไทยถ้าเราทำบนความภาคภูมิใจเราจะทำอย่างมีความสุขและทำเล่นๆครับเป็นที่มาของหลายๆ economy เป็นทฤษฎีของท่านรัฐมนตรีอวนะครับ อยู่ในหนังสืออเนกทัศน์ครับ ใช้จุดแข็งของคนไทยใช้จุดแข็งของภูมิศาสตร์ชาติไทยใช้วิถีของคนไทยในการสร้างธุรกิจเชิงบริการที่ใช้วิถีไทย สุดท้ายครับ ภาคประชาสังคม ไทยที่ดีเนี่ยมี3เรื่องฮะ คือเรื่องของโอกาสคือหาโอกาสให้เจอ ได้โอกาสมาก็ให้โอกาส คนอื่นได้เข้ามามีส่วนร่วม แรกๆจะมีคนรอดูเยอะครับ ของผมก็มีคนรอดูเยอะมาก มันจะไปได้เลอนึกภาพไหมฮะมันจะไปจริงเลอหลายคนก็มาฉันมาแล้วได้อะไรไม่เห็นมีค่าตอบแทนภาคประชาสังคมที่ไม่มอบไม่มีค่าตอบแทนนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราพอแล้วพอแบบเราไม่ได้ร่ำรวยนะแต่เราคิดว่าชีวิตเราเดินไปได้เราต้องการทดแทนคุณแผ่นดิน ดังนั้นมันก็เลยมีความยั่งยืนตรงนี้ชัดเจนอันที่สองคือให้โอกาสคนเหล่านั้นให้เขามองนานๆพอเห็นความสำเร็จบ้าง ผมเชื่อทุกคนมีดีฮะอยากช่วยบ้านเมืองหลายคนไม่มั่นใจเราด้วยไม่มั่นใจเขาด้วยสุดท้ายเขาจะทยอยคนมาช่วยและให้โอกาสคนอื่นอย่างเงี้ยครับให้โอกาสชุมชนพัฒนาคุณภาพชีวิตสุดท้ายครับ ภาคประชาสังคมไทยต้องเปิดใจ เปิดโอกาสให้พื้นที่อื่นได้มาเรียนรู้และพัฒนาต่อและกล้าบอกความจริงครับอันไหนที่มันไปแล้วเหมือนคู่มือดูเอ็นดน ระวังนะครับเป็นข้อควรระวังผมเจอมาแล้วครับอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นการเตือนกันครับแล้วคนที่เดินตามหลังเนี่ยได้เปรียบมากเลยเพราะมาบอกแล้วว่าเดินทางนี้ระวังตกเหวนะตรงนี้นี่ มีตะปูอยู่นะอาจารย์มาตรงนี้ไหลลื่นเลยอะไรเงี้ยครับนี่คือสิ่งความงดงามของการจัดการความรู้ เรื่องของการแชร์ประสบการณ์เราพร้อมที่จะเป็นเครือข่ายพันธมิตรกับทุกท่านในที่นี้และในออนไลน์ด้วย ทุกมหาลัยเพื่อจะขยายแนวคิดนี้ให้ครอบคลุม ประเทศไทยให้มากที่สุดสุดท้ายเรามีกับดักนะครับการทำระบบการดูแลผู้สูงอายุแบบนี้ การผลิตนักบริบาลผู้สูงอายุอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ถ้าคิดจะทำเพื่อ ช่วยเป็นจิตอาสาช่วยรัฐไม่ต้องวอรี่แต่เมื่อไหร่คิดจะทำแล้วออกไปทำบริการเชิงธุรกิจต้องอยู่ภายใต้กฎกระทรวงของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเท่านั้นคือ สถาบันที่จะอบรมต้องขึ้นทะเบียนนะครับต้องเป็นสถาบันที่ผ่านการรับรองของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น 2. หลักสูตรที่จะฝึกอบรมต้องเป็นหลักสูตรที่ผ่านการรับรองของสบสคือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเท่านั้น 3. เมื่อผ่านการรับรองแล้วต้องสอนได้ทีละ40คน สอนได้ทีละครั้ง จบรุ่นถึงสอนใหม่ ดังนั้นเนี่ยหนทางสู่ความสำเร็จต้องสร้าง connection ทางเครือข่ายทางวิชาการครับ ให้มหาลัยสังเกตว่างานวิจัยเรามีมหาลัยเยอะมาก ทุกมหาลัยก็จะไปขอรับรองหลักสูตรรอเพื่อขยายทีละ40เพราะฉะนั้น1สถาบันผลิตนักบริบาลได้3รุ่นต่อปีครับอาจารย์ แค่120คนเอง ฟังท่านผู้อำนวยการผอ.วช.บอกว่า มีผู้สูงอายุรออีกเป็นแสน เราต้องอาศัยพวกท่านแหละครับ ต้องอาศัยทุกท่านเข้ามาเป็นเครือข่ายความร่วมมือกัน อาจจะเห็นหน้าจารย์นาที การลงนามความร่วมมือของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ขับเคลื่อนสังคมผู้สูงอายุภายใต้เรื่องนี้ร่วมกันทุกมหาลัยผมว่ามันตรงนี้เนี่ยจะเป็นความงดงามและก็วช.คงจะ happy ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ก็ได้รับฟังเนาะเรื่องดีๆที่ ขยายผลจากแม่มอกโมเดลจริงๆคำว่าแม่มอก economy ใช่ไหมคะ แม่มอกหลั่นล้า economy ตัวนี้เองก็เคยเข้าไปดูในเว็บไซต์ตอนแรกก็สงสัยคำว่าหลั่นล้าคือฟังดูแล้วมันเบาๆสบายๆดูแล้วมีความสุขนะคะแต่ว่าจริงๆก็เป็นโครงการที่ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็สร้างคนให้โอกาสกับคนที่อยู่ในพื้นที่เข้ามาเรียนรู้ทักษะการดูแลแล้วก็มีงานมีอาชีพที่มีรายได้มั่นคงสำหรับการดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อไป ค่ะก็ต้องขอบพระคุณค่ะอาจารย์ที่ได้เล่าสู่กันฟังถึงโอกาสดีๆของแต่ละพื้นที่นะคะ
สร้างคน เพื่อสร้างชาติ ด้วยบทบาทประชาสังคม ด้วย